ตอนนี้ช่อง AiiRKi Channel มีระบบผู้ติดตามรายเดือนแล้วนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่มสมัครนะครับสนับสนุนแอร์กิหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับตราสัญลักษณ์เจ้าแอร์กุยหน้าชื่อนะครับเวลาคอมเมนต์บน YouTube และที่สำคัญนะครับผมแอร์กิจะทำการส่งของที่ระลึกให้เพื่อนๆทุกคนในทุกเดือนเลยนะครับผมสำหรับผู้ติดตามนะขอบคุณมากนะครับ
มาครับผมโมคุมะกับด่านลุ่งอรุณนะฮะอรุณลุ่ง อรุณเบิกฟ้านกกาใบบิน ตรงนั้นจะมีเซอร์หนึ่งตัวที่วิ่งเข้าเครื่องหรือเปล่า ถ้ามีเราก็เจอกันนะครับ พยายามมองอยู่นะฮะแต่ก็ ไม่เห็นอีกตัวหนึ่งวะมีสองตัว เจอใครไม่เจอเจอแพทริเซียตัวแรก เอ้ยมีสตันลูกเล็กๆซะด้วยฮะตรงนี้ มีสตันใหญ่ซะด้วย อ๋อสตันใหญ่จัดจานโมโนคุมะเจ็บหนะ เกินเกินไปแล้วโมโนคุมะตัวเนี้ย ระเบิดโดนทุกลูกว่ะ จะมีใครโผล่มาจากไม้แล้วยิงผมหรือเปล่า ไม่มีมั้ง ระเบิดโดนทุกลูกฮะ เห็นนักบินกองทัพ อีกคนหนึ่งอยู่ตรงนู้นโอเคผมรู้ตำแหน่งทุกคนละ ยกเว้นในตำแหน่งตัวที่อยู่ตรงหลังไม้ตรงนี้ นะครับ คือหูมันขึ้นอะไรวะเนี่ย โอ้โหเครื่องไวจัดจัด เครื่องไวจัดจัดเลย หูขึ้นอย่างนี้คือปล่อยเลยเฟสแล้วฮะ โอเคผมรู้ละมันอยู่ใกล้ๆนี่เอง น่าจะรอช่วยอยู่ ตืดตืดตึง ตืดตืดตึง ตืดตึงเรียบร้อยเอาจ่อยมาดึง ตืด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  เอ้ยไม่ถึงไม่ถึง ระเบิดหมดระเบิดหมดเกมพลิกเกมพลิก เกมพลิกตอนนี้แหละ เกมพลิกเกมพลิกสตันใหญ่อีกแล้วรอบสอง บ้าเลย โถเอ้ยอีแพทริเซียตัวนี้ อีแพทริเซียมันไม่ตายสักที มันมี stun ช่วยชีวิตไหม ด้วยความที่เป็นแพทริเซียมันก็เลยมีคำว่าแบบ stun ค้ำหัวอยู่ ก็เลยรอดตายฮะ ถ้าไม่ใช่แพทริเซียเนี่ยกระจุยไปนะฮะ เป็นแค่แพทริเซียแท้ๆนะ ทำไมถึงเลขขึ้นหัวง่ายจัง เกมพลิกจริงๆนะเนี่ย จ่อยมาดึงเนี่ย มือลั่นอีก นะตรงนี้ผมอยากจะแบบ ทำให้มันเสียนี่มากๆเลย ระเบิดอะ หมายถึงแบบว่าเสียปืน ตืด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  ว้ายไม่ถึงทำไมยังไม่โดนเนิบ ตืดดึมตืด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 ตึง ไอ้จ่อยอย่างนี้ละ นั่นไง เครื่องอย่างนี้ใกล้เสร็จ ไอ้นั่นนะวิ่งจีไปนู่นนะฮะ วิ่งเจ็บกันเป็นขบวนพาเหรดเลย งั้นนะน่าจะไปกรุ๊ปฮิวกันนะฮะ จากที่เครื่องไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ ตืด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  ได้แล้วครับผมบอลบอลแบบ เล่นระเบิดแบบเครียดมาก ระเบิดแบบหลบปืนไปด้วยหลบสตันเพชรเซียไปด้วย เซอร์เขาแบบค่อนข้างปั่นสองเครื่องนี้ไปเยอะนะฮะถ้าเขาจะขึ้นเครื่องใหม่ น่าเสียเวลามากๆนะครับก็จะมีเครื่องนู้นเครื่องใหม่ไปเลยนะฮะกับ อ่าอีกเครื่องหนึ่งนะฮะตรง ข้างโรงงาน ก็มีท่อตรงต้นคริสต์มาสตรงนี้ ปัญหาก็มีอยู่แหละ อ่ะหูขึ้นนะฮะ หูขึ้นอันนี้มันทำให้ผมไม่รู้ด้วยฮะว่า ว่า mechanic ว่ะ ตีก็อี้ไปหนึ่งที เอ้ายังดึงไม่ได้ เมื่อกี้ดึงได้ไม่ดึงฮะ ตืดตืดดึม ตืดตืดตึงตืดตืดตึง ตืดตืดดึม มองไม่เห็นฮะ มองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย มาชัวร์ๆละว่านักบินกองทัพตาย เมื่อกี้คือผมกะจะแบบว่าไอ้นี่นะ กะจะใช้ตัวทองเล่น ตืดตืดยังไม่จุดฮะ เล่นตรงไหนดีวะเนี่ย คือท่อก็อยู่ข้างหลังนะ เออปัญหาคือเราไม่รู้ว่าน้ำหอมมาอยู่ไหนละ ถ้าเราโซนตามเครื่องนะก็น่าจะเจอตัวได้อยู่มั้ง อืม หูขึ้นหูขึ้น เจอแล้วน้ำหอมวิ่งมาดึงฮะ วิ่งมาเลยวะ หัวเรียบร้อยฮะ ตายซะตายในด่านรุ่งอรุณนี่แหละโอ้เป็นตายที่แบบ ปาระเบิดอย่างเดียวแหละแทบไม่ได้ตีเซอร์เลย ปาระเบิดไปด้วยหลบเพลเซียไปด้วยหลบปืนไปด้วยฮะปืนไม่ได้ยิงด้วย โอ้สว่างมากเลยด่านอรุณรุ่ง บนบนอรุณรุ่ง เดินตรงไปมีหนึ่งตัวแน่นอนฮะ หวังว่าจะไม่ใช่นายยิบ มันมีเสียงอะไรดังแป๊ะแป๊ะ เนี่ยผมหวังว่าจะไม่ใช่นายยิบก็เป็นนายยิบตลอดเลย มีเมจิกเชียนตัวหนึ่งนะฮะ เอ้ยโดนทั้งระเบิดโดนทั้งตี เจ็บละสิ ตืดตืด ง้างสุดคอนนกเอ็กเอ็กเงี้ยเงี้ย เงี้ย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  เรียบร้อยครับผม เหมือนมีเสียงเล็บป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตลอดเวลาเลยด่านเนี่ยมันคือเสียงอะไร เสียงผมเดินเก็บไอเทมเหรอ หรือว่าผมไปโดนปุ่ม โอเคเครื่องสั่นยับยับฮะตรงนั้น บ้านเล็กเครื่องหนึ่งฮะ ตื่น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  เอาใจร้อน แล้วโดนอยู่นี่หว่าโดนเมจิกเชียน ตื่นตื่นตื่น โดนนายอิฟฮะ ตึ้ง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 โยนระเบิดแบบ เดินติด snowman อีก โยนระเบิดแบบหวังให้โดนผู้อย่างรู้แต่โดนนายอิฟ เคมุมนี้ก็ไม่ได้แย่ฮะเราโซนได้ น้ำหอมมันจะวิ่งมา เนี่ยเสียงอะไรป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะนะ งง โอเคผมเห็นน้ำหอมฮะ แต่ตรงนี้นายน่าจะหิวกับผู้อย่างรู้ คิดว่ารอดปะล่ะ อืม ไม่มีทางดึงได้หรอกบอลบอลมอนคุมานั่นเดะ เฝ้าโหดมาก นายก็ไม่ได้มาเมื่อกี้ถ้านายมาจะดึงได้อยู่ ขอบคุณสิบดาวเจ้าเจน้องกดไปหิมะ อึ๊ช อึ๊ช เฮ้ยกดผิด อึ๊ช อึ๊ช ตื้อตื้อตึง ดึงตื้อตื้อตึง เรียบร้อยฮะ อึ๊ช อึกอึก หูขึ้นหูขึ้น น้ำหอมมาน้ำหอมมา ตื้อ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 ดึงโดนโดนดึง ตื้อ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 ดึง ดึง เอ้ยเราไม่โดนไม่โดนไม่โดน เรียบร้อย นายอิฟลุกได้หรือเปล่า เสียงมันดังเหมือน เหมือนคนดื่มน้ำอ่ะ มุนคุมะปาหิมะ จับได้นั่งเลย เครื่องใกล้เสร็จสองเครื่องฮะเซอร์เรนเดอร์ไป คือปลาปลาหิมะมันจะเสียงดังอึกอึก